ประสบการณ์นะครับจากการที่ผมทำงานชมรม To be Number One นะครับได้หล่อหลอมให้ผมพร้อมที่จะช่วยเหลือและรับใช้สังคมนะครับ ครับสวัสดีครับชื่อโอ๊ตครับเป็นอดีตประธานชมรม To be Number One โรงเรียนสุราษฎร์วิทยาครับปัจจุบันก็เป็นปลัดอำเภอนะครับที่ทำการปกครองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ครับสำหรับจุดเริ่มต้นที่ผมได้เข้าชมรม To be Number One เนื่องจากตอนม หนึ่ง นะครับเป็นช่วงที่ทูลกระหม่อมเสด็จนะครับเปิดศูนย์เพื่อนใจ To be Number One โรงเรียนสุราษฎร์วิทยาพอดีทำให้ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับผมก็ร่วมทำกิจกรรมกับชมรมนะครับจนถึงม หก นะครับก็ได้เป็นประธานชมรม To be Number One โรงเรียนสุราษฎร์วิทยาครับ ชมรม To be Number One ให้อะไรกับผมเยอะมากนะครับเริ่มตั้งแต่การที่ได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว To be ได้ไปแคมป์สิบเอ็ดก็มีเครือข่ายทั่วประเทศนะครับเราได้รู้จักคำว่าเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นนอกจากนี้ยังได้ฝึกทักษะความเป็นผู้นำนะครับฝึกทักษะการคิดนะครับ เวลาที่ผมทำงานชมรม To be Number One นะครับได้ไปช่วยเหลือสังคมเวลาเราได้ช่วยเหลือใครเนี่ยเรารู้สึกมีความสุขมาก happy มากนะครับก็เคยมีครั้งหนึ่งนะครับลงพื้นที่ไปพร้อมกับท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็รู้สึกว่านายอำเภอมีบทบาทสำคัญนะที่จะช่วยเหลือชาวบ้านก็เลยมีความคิดว่าอยากจะเป็นนายอำเภอถ้ามีโอกาสนะครับพอจบม หก นะครับก็ไปเจอโครงการหนึ่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นโครงการรับนักเรียนจิตอาสาและประชาธิปไตยก็เลยไปสมัครนะครับเอาผลงานจากการทำงานชมรมนี่แหละเสนอไปให้มหาวิทยาลัยพิจารณาซึ่งหนึ่งตรงนั้นก็คือผมนะครับที่ได้รับโอกาส ในปัจจุบันนะครับการทำงานเป็นปลัดอำเภอนะครับก็มีหลายอย่างที่เป็นพื้นฐานมาจากการทำงานชมรมนะครับมีอำนาจหน้าที่ในการดูแลเรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยเรื่องยาเสพติดผู้ที่เสพยาเสพติดนะครับคือผู้ป่วยที่เราจะต้องให้โอกาสเขานะครับซึ่งตรงนี้แหละก็คือสอดคล้องกับชมรม To be Number One เป็นอย่างมากอีกอย่างหนึ่งครับค่านิยมของชาวมหาไทยก็คือบำบัดทุกข์บำรุงสุขก็สอดคล้องกับ To be Number One นะครับที่เราบอกว่าปรับทุกข์สร้างสุขนะครับแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว ครับผมก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ To be Number One นะครับแล้วก็รู้สึกขอบคุณนะครับ To be Number One ที่ให้อะไรผมเยอะมากนะครับให้ทั้งประสบการณ์นะครับทักษะความเป็นผู้นำนะครับกระบวนการคิดนะครับนี่แหละคือสิ่งที่หล่อหลอมให้เกิดปลัดอำเภอเมืองอุดรธานีในวันนี้นะครับ
จะเก่งและดี to be number one.